อ้าว สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ จากทีม SamsungMonitor ครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเพียงแค่ตัวผมคนเดียวนะครับ แต่ยังมีอีกหนึ่งชิ้นตามมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ รับรองทุกคนเคยพูดไว้ครับ อยากได้จอสีตรง อยากได้จอไว้ตัดต่อไว้ทำงาน นี่เลยครับ ตัวแรกของ Samsung จอ 5K นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจอ 5K ตัวนี้ มันจะมีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันในวันนี้ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าจอตัวนี้มันมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ จอตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า ViewFinity S90 PC หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่า S9 ก็ได้เข้าใจตรงกันนะครับ เจ้าจอตัวนี้นะครับมาพร้อมความละเอียด 5K ฮะ 5K เชียวฟังไม่ผิดถูกต้องครับ 5K ครับ แล้วก็หน้าจอเป็น IPS ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังรองรับมาตรฐานสี DCI-P3 เนี่ยได้ถึง 99% โอ้โห มันจะเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเขายังมีค่าความแม่นยำของสีที่เป็น Delta E เนี่ยน้อยกว่า 2 ด้วย นอกจากนี้แล้วจอตัวนี้นะครับก็ยังเป็นจอที่เป็นจอด้านนะครับ ข้อดีของจอด้านก็คือลดแสงสะท้อนต่างๆ ไม่ว่าเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังหรือแสงภายในห้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจอตัวนี้ก็จะไม่สะท้อนกับแสงต่างๆ เหล่านี้เลย งานที่ทำก็จะทำง่ายและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เจ้าจอตัวนี้นะครับเป็นจอที่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ จอตัวนี้นะครับไม่ต้องพึ่ง PC หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ สามารถเสียบปลั๊กเส้นเดียวเนี่ยแล้วใช้งานได้เลย เพราะเจ้าจอตัวนี้มันมีตัวสมาร์ททีวีเข้ามาใส่ในตัวจอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะดูความบันเทิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Viu AIS Play นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านเจ้าตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับ เจ้าจอตัวนี้ยังสามารถที่จะ calibrate ผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย เพียงแค่ล็อกอิน SmartThings เข้าไปในตัวมือถือนะครับ แล้วก็ตัวจอก็สามารถที่จะ calibrate ได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเลย นั่นแน่ค่ายผลไม้เนี่ยไม่ควรพลาดกับสิ่งนี้เลยนะครับ เพราะว่าจอตัวนี้เขาให้พอร์ตมาแบบสุดจึ้งจริงๆนะครับ พอร์ตแรกเลยที่ได้เจอเนี่ยก็คือ Thunderbolt 4 นะครับ มาให้ 1 ช่อง แล้วก็ยังมี Mini Display Port เวอร์ชัน 1.4 อีก 1 ช่อง ยังไม่พอนะครับ ยังมีตัว USB Type C นะครับ ที่เป็น hub เชื่อมต่อให้อีกถึง 3 ช่องด้วยกัน และยังมี AirPlay 2 ที่ไว้เชื่อมต่อแบบไร้สายได้อีกด้วย สุดขึ้นไปอีกกับกล้อง Slim Fit นะครับ กับตัวนี้ระดับ 4K ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นเราในภาพที่สวยงามมากกว่าเดิม เพิ่มความหรูหราให้กับโต๊ะทำงานที่บ้านครับ ด้วย Minimal Metallic Design นะครับ สังเกตว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของโลหะ และยังมีในเรื่องของ Economy Stand นะครับ ซึ่ง stand ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นเพียง stand fix มันสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลง หรือว่าหมุนเป็นแนวตั้งก็ยังได้ อุ่นใจได้เลยครับ จอตัวนี้รับประกันถึง 3 ปี แบบ On-Site Service ซึ่งคุณเนี่ยไม่ต้องเอาจอไปทิ้งไว้ที่ไหน อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวช่างเข้าไปหา เพียงแค่คุณโทรเพียงเบอร์ 1282 เท่านั้นนะครับ ช่างก็จะรีบเข้าไปหาและดูแลคุณถึงที่บ้านทันทีนะครับ นอกจากนั้นแล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจอตัวนี้ซื้อได้ที่ไหนนะครับ เปิดเว็บด่วนเลยนะครับ เข้าเว็บ Samsung Thailand หรือ Samsung Brand Store ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะครับ หรือถ้าไม่พอเรายังสามารถซื้อ ตามตัวแทนจำหน่ายของ Samsung ได้ทั่วประเทศอีกด้วย ก่อนจากกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากเจ้าตัว ViewFinity S9 ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานกันด้วย แล้วคุณจะรู้ว่าจอที่มันสีตรงเนี่ยเป็นอย่างไร